โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft Modpack Sky กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Modpack Sky เนาะโอเค โดยในคลิปนี้นะเราจะมาทำเอ่อเรื่องของไฟฟ้ากันเนาะจากในคลิปที่แล้วที่เราทำตัวตัวนี้ไปนะอ่ะ mana แล้วก็ผมได้ craft ตัวตัวนี้ไอตัว mana steel เอ่อ mesh ไปแล้วเนาะโอเค วันนี้เราจะมาทำเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากันเนาะ โดยที่ generator ที่ผมใช้นะ ตอนนี้ผมมีตัวเลือกอยู่ สอง อย่างก็คือตัว Lapidary เนาะ ก็คือตัวนี้นะะใช้ Lapis Lazuli ได้ สี่หมื่น อาร์ เอฟ เนาะ หรือไม่ก็ใช้เพชรไปเลยนะ ได้ ห้าแสน อาร์ เอฟ ซึ่งผมคิดว่าเพชรเนี่ยน่าจะคุ้มเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของไอ้ Magmatic Dynamo เนาะ ใช้ลาวาหนึ่งถังเพื่อผลิต หนึ่งแสน อ่า อาร์ เอฟ เนาะ ซึ่งตอนเนี้ยคือลาวาเรามันล้น แต่คิดว่าอ่าถ้าใช้ลาวามันอาจจะเรากำลังการผลิตลาวาตอนนี้ของเราอาจจะไม่ทันเนาะ เพราะงั้นคิดว่าลาวาอาจจะดูไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าตัวเนี่ย Lapidary Dynamo เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเคสุดละอ่ะ craft ง่ายด้วยนะ ลาวามันต้องใช้ไอ้ magmatic มันต้องใช้ invar เนาะ ซึ่ง invar ก็ไม่ได้ craft ง่ายเลยหรือเปล่า เออ นั่นแหละ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ Lapidary น่าจะ craft ง่ายกว่าเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมา craft ตัวของ Lapidary Dynamo กันนะ อย่างแรกเราต้องการ Redstone Flux Coil โอเค เราก็ craft มาก่อน ต่อไป อ่า Gold Gear เนาะ เราต้องใช้โกแบบนี้ อ่า แล้วก็ Iron Ingot อ่ะ เรามี iron เรามีเป็นบล็อกอยู่เนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวเอามาแตกเป็น ingot บ้างก็ได้ จริงๆผมเรียง item ไว้ดีแล้วเว้ย แต่คือแบบ พอไป คือถ้าเราสมมติว่าเราใช้โต๊ะ craft อะแล้วเราไปเปิดกดเมาส์กลางอะคือแบบมันจะเรียง item ทุกกล่องมาอยู่ในกล่องเดียวอัตโนมัติไง แล้วผมก็แบบขี้เกียจแล้วอะน่าเบื่อมากนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้ Lapidary Dynamo มาแล้วเนาะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็จะเป็นตัวของ pipe อ่ะ ซึ่งเราจะใช้ pipe ของ mod ตัวนี้เนาะ pipe pipe แล้วก็ เออ โอเค มันจะเป็น อ่า energy pipe เนาะ เราต้อง craft เราต้องมี redstone เนาะ redstone มา ก็ craft มา pipe อ่ะ เราก็ต้อง craft ตัว pipe wrench ด้วยเนาะ มา อ่ะ แล้วก็ต่อไปเรามี อ่า ตัวผลิตพลังงานใช่ไหม เรามี generator แล้ว เรามี pipe แล้ว เราก็ต้องการตัวของที่เก็บเนาะ เรามาดูกันว่าที่เก็บเราจะใช้ตัวไหนได้บ้าง ลอง search energy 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 อ่าเรามีตัว Flux Network เนาะซึ่งคิดว่าน่าจะยัง craft ไม่ได้ ขอดูก่อนอย่างตัวนี้แบตเตอรี่ ตัวนี้เก็บได้อ่าหกล้านอ่าอันนี้อันนี้ craft ง่าย อันนี้ craft ง่าย โอเค นี่ craft ง่ายแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวเลือกอื่นไหม Energy Cube ตัวนี้ craft ยากเนาะเพราะว่าอ่าจะบอกไงดี มันเป็นของ Mekanism อะเราต้องไปเล่น Mekanism ก่อนเนาะถึงจะ craft ได้อ่างั้น เดี๋ยวนะ ผมเขียน Energy ผิดนี่หว่า Energy โอเค ถ้างั้นก็อาจจะต้องเป็นตัวนี้เนาะของ Cylic ใช่ปะเดี๋ยวนะ เราลองดูตัวแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่มีของ mod อะไรบ้าง มี Infinite Battery ของ Cylic ด้วยอ่าฮะ โอเค ก็น่าจะต้องใช้เป็นตัวอ่าแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะของ mod Cylic นะ อ่ะ โอเค เราก็จะ craft ตัว Copper Nugget มาก่อนนะเรามี Copper แต่ไม่ไม่ใช่ Ingot เรา craft Copper Nugget มาก่อนเนาะอ่าฮะ โอเค ใส่ไปสักกล่องก่อน Copper Nugget เสร็จแล้วเราต้อง craft Heavy Plate หลายอันเลย โอเค craft มาหลายอัน ต้องใช้ทั้งหมด สี่ อันเนาะ แล้วก็ craft ตัวของนี่นะแบตเตอรี่ โอเค เรามีแบตเตอรี่ เรามีตัว Lapidary Dynamo เนาะ แล้วก็เรามี pipe แล้วนะ อ่ะ คราวนี้เราก็หาที่เหมาะๆสักที่เนาะ เอ่อ จริงๆ เอาเป็นตรงนี้เลยก็ได้นะ หรือจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้ท่อก็ได้วะเดี๋ยวนะ ขอลองดูก่อน อ่า สมมุติว่าผมเอา lapis มา diamond อ่ะ diamond มา โอเค เรา diamond ใส่เข้าไป นี่นะ มันจะผลิต นี่ไง ส่ง ส่งได้เนาะ โอเค ไม่จำเป็นต้องใช้ท่อเลยนะ เออ คือเอาตรงๆนะ เราแค่เอาไอ้ ไอ้หัวเนี่ย แดงๆเนี่ย ไปจ่อกับตัว ตัวแบตเตอรี่ก็น่าจะผลิตพลังงานได้แล้วเนาะ มันสามารถผลิตพลังงานให้เราได้ที่ สี่สิบ อาร์ เอฟ นะครับ ต่อ tick เนาะ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้นะ อ่ะ โอเค จริงๆ มันสามารถอัปเกรดได้เนาะ เราต้องไปดูตัวของ Thermal Series นะ อ่ะ Thermal Series ตัว Augment เนาะ Augment อ่า นี่นะ พวก พวกอันนี้จะใช้กับ เดี๋ยวนะ ถ้าจะให้ได้ Energy เพิ่มก็ต้องเป็นตัวนี้ปะ Increase process speed อ๋อไม่ใช่ จำไม่ได้ตัวนี้หรือตัวนี้นี่ไง increase generator rate อ่ะ but reduce efficiency นะน่าจะต้องใช้เป็นตัวนี้เนาะซึ่งเราต้องใช้ Signalum นะซึ่ง Signalum น่าจะ craft ยากพอสมควรเลยเนาะเออนะประเด็นคือมันจะ craft ง่ายนะ ถ้าเรามี fire charge fire charge ก็ gunpowder นะ blaze แล้วก็ coal นะเราไม่มี gunpowder เนาะเออ niter กับซัลเฟอร์เอ๊ะเรามี niter กับซัลเฟอร์ป่ะเอ่ออ๋อพอมันของมันไม่เป็นระเบียบแล้วมันอะนี่ไง เรามี gunpowder นี่ เออ โอเค เรามี gunpowder อ่ะฮะ เรามี gunpowder แล้วก็เราเดี๋ยวผม craft augment ตัวนี้มาดีกว่า แต่ว่ามันต้องใช้ โอ้ เราต้องใช้ obsidian ด้วย เรายังทำ obsidian ไม่ได้นะ จริงๆทำได้แหละ แต่คือแบบ โอเค ยังยังก่อนนะ ยังก่อน เรายังไม่รีบมี obsidian ขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้อ่าผลิตได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วมั้ง ถ้าสมมติว่าอยากให้ได้เยอะกว่านี้เราก็แค่เพิ่มกำลังการผลิตเนาะ เพิ่มเครื่อง ก็อาจจะต้อง craft มาอีกสักแบบอ่าสองสามเครื่องอะไรเงี้ย อ่า อีกสักสองเครื่องแล้วกันกำลังดี ทองหมด โอเค อ่า อันไหน อันนี้ โอเค ทองมา สักสองเครื่องแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ อะไรขาด lapis ขาด โอ้ โอเค lapis มา ปึ๊บ เรียบร้อยนะ เราก็เก็บของ อ่ะ คราวนี้เราก็ เอ่อ ไม่ดิ เราอยากหมุนมันได้ปะ นี่ไง เราหมุนได้ โอเค เราก็ทำให้มัน นี่นะอ่ะ แล้วก็เราเอา diamond มาใส่ diamond โอเค ขอสองเม็ดนะครับ อ่ะ diamond ใส่เข้าไป อันนี้ก็ใส่ diamond เข้าไป อ่ะ ตอนนี้เก็บได้ทั้งหมดหกล้านเนาะ ต่อไปนะครับ อ่า อ่า นี่ผมได้หนังมาแล้วเนาะ ไหนหนังเอ่ย นี่นะ ผมได้หนังมาแล้วเนาะ วิธีการได้หนังของผมก็คือเนี่ย อ่า ผมพอดีมันมี เอ็น พี ซี spawn เนาะ แล้วมันไป ไปจ้าเอกับตัวเนี่ย Cauldron เนาะ มันก็เลยกลายเป็น Leather Worker เนาะ เนี่ยมันเป็น Leather Worker เนาะ แล้วผมก็แลกชุดหนังมานะ เออ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ผมก็แลกชุดหนังมาเนาะ แล้วก็ใช้ Emerald เนี่ยแหละ แลกชุดหนังมา นี่นะ Emerald แลกชุดหนังมา ปึ๊บ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บไว้ อ่ะ พอแลกชุดหนังมาเราใช้ตัวของกรรไกรเนาะ อ่ะ เสียมา แล้วก็ใส่เข้าไปตรง cutting board นะ แล้วก็เอากรรไกรเนี่ยตัดมันเนาะ เราก็จะได้หนังมาหนึ่งชิ้นเนาะ ทำแบบนี้นะเราก็จะได้หนังแล้วเนาะ ก็ถ้าใครมี เอ็น พี ซี โผล่ที่เกาะ โผล่ที่เกาะเนาะ ไอ้ villager โผล่ที่เกาะก็ ถ้าอยากได้หนังก็ใช้วิธีนี้ได้นะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าอีเวนต์จะมาตอนไหนนะ อ่ะ คราวนี้เราได้หนังมาแล้ว แปลว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำตัวของ Jetpack ได้แล้วเนาะ อ่า นี่นะ อ่ะ ตัว leather strap leather strap อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา craft อันนี้มา เรา craft ตัวนี้เนาะ leather strap เนาะ แล้วก็ต่อไปนะ อ่ะ wooden capacity เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆมันกระตุก เออ ทำไมเมื่อกี้มันกระตุกอะเนี่ย กระตุกอะโอเค wooden energy เราต้องการ basic coil อ่า เราต้องใช้ wooden energy กี่อันในการ craft โอ้ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ต้องการ basic coil หลายอันเลย อ่า basic coil เรา craft ได้กี่อัน แปดอัน อ่า สาม หก น่าจะเจ็ดนะ ที่ต้องใช้ คิดว่า โอเค แล้วก็เราจะ craft เป็นตัวของ wooden capacity เราขาดไม้ ไม้ โอเค เอาไม้มา เออเราจะ craft เป็น wooden capacity เนาะ โอเค อ่ะ craft มา แล้วก็ craft เป็นตัว อันนี้ขาดอะไร อ๋อ งั้นเดี๋ยวผม craft ตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ มันกระตุกอะเดี๋ยวนะ เรา เราใช้ตัวนี้กี่อันนะ เราใช้ เราต้องใช้ตัวนี้สองป่ะ ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ใช้ตัว basic coil สามอันป่ะ อ่าฮะ โอเค แล้วก็ craft เป็นตัว ตัว ตัวนี้ต้องใช้สองอัน ต้อง craft furnace ด้วย โอเค furnace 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 ต้องใช้สองอัน อ่ะ furnace สองอันมา โอเค แล้วก็ wooden thruster เนาะ โอเค หนึ่งอัน แล้วก็อีกหนึ่งอัน อืม อ๋อ ขาด plank wood plank อ่ะ มา ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์พวกนี้เก็บก่อน เก็บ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 ให้หมด อันนี้เก็บด้วย อันนี้ก็เก็บ โอเค ต่อไปเราน่าจะสามารถ craft ได้แล้ว นี่นะ อ่ะ wooden jetpack เนาะ อ่า quest เหรอ ไหน quest อ่ะ อ๋ออยู่นี่ โอเค jetpack นะเอ้ย เราได้ Eye of Ender มาด้วย อ่า เก็บไว้ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็น อ่า jetpack ขั้นสูงกว่าเนาะ อย่าง Stone นะ หรือว่าเราอัพไป Copper เลยดิ อัพไป Copper แล้วจะต้อง อ่ะ อัพไป Copper แล้วไป Iron เอ้ย Stone ก็ได้นะจริงๆ Stone ก็จะใช้ Stone Capacity เนาะ อ่า ใช้เยอะเหมือนกันนะ โอเค นะ ผมว่าเราเอา Stone ออกมาก่อน เดี๋ยวนะ เอ้ย มันใช้ Cobblestone หรือ Stone นะ น่าจะใช้เป็น Stone ปะ อ่า Stone Capacity อ่ะ Stone Capacity ใช้เป็น โอเค อันนี้ต้องต้องทำสองอัน ต้อง craft furnace เพิ่มอีก craft furnace มาเยอะๆเลย โอเค ไป เอ่อ craft ต้อง craft stone capacity ก่อน ขาด redstone redstone มา สิบอันไปเลย มา โอเค stone capacity อันนึงก่อน สองดีกว่า โอเค แล้วก็ ครับ เอ่อ โอเค ต้อง craft ตัวนี้เพิ่มอีก อ่าฮะ นะ อะไรขาด เหล็กขาด มา เหล็กมา ไม่ใช่ นะ เราต้อง craft ตัวนี้ อือฮึ แล้วก็ craft ตัวนี้ อันนึง แล้วก็ต้อง craft อีกอันหนึ่งใช่ไหม โอเคครับ เพิ่มอีกอันนึง แล้วก็ตัว ตัวนี้ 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 ใช้ Stone Capacity ทั้งหมด สาม อันเนาะ แปลว่าเราต้อง craft ตัว ตัวนี้ทั้งหมด สาม อัน แล้วก็ craft เป็น Stone Capacity แล้วก็ เอ่อ ครับเป็นตัวนี้ อ่า แล้วก็สามารถจะอัปเกรด Jetpack ได้นะ เยี่ยม ตอนนี้เป็น stone แล้วเนาะ อ่า แต่เรายังไม่พอใจขั้น stone นะ เพราะงั้นเราจะไปขั้น เอ่อ iron กันเนาะ ใช่ไหม อัปเกรดต่อไปก็คือเป็น iron เนาะ อ่ะ iron เดี๋ยวผมแตกอะตอม iron มาเยอะๆดีกว่า โอเค คราวนี้เราต้องการ Advanced Coil แล้วเนาะ เราขาด stick อ่า stick โอเค มาครับ stick หน่อย ปึ๊บ อ่ะ Advanced Coil อย่างแรกคือเราต้องการ อ่ะ เราต้องการ Advanced Coil ทั้งหมด ห้า อันเนาะ ห้าปะ อันนี้ อันนี้ สาม อันนี้ สอง อันก็คือ ห้า ต้องการทั้งหมด แปด อันเนาะ โอเค แปด อัน ครับได้สองอัน ขาดอะไร ขาดทอง ทองมา โอเค ตอนนี้ ไม่ดิ ต้องคราฟอันนี้ก่อน ทั้งหมด แปด อันเนาะ โอเค เสร็จแล้วครับตัวของตัวนี้ทั้งหมด ห้า อัน ใช่ปะ ห้า ไม่ดิ เราต้องครับตัวนี้เพิ่มอีก สาม โอเค ใช้ทั้งหมด สิบเอ็ด อัน อ่าฮะ อันนี้ครับมา สอง แล้วก็อันนี้ครับมา หนึ่ง อ่า แล้วก็เราก็จะอัปเกรดเป็น นี่นะ Iron Jetpack เนาะ ต่อไปก็คือขั้นโก อ่า เดี๋ยวนะ ผมลองเอาไปชาร์จก่อนดีกว่า ว่าเราเราเราเนี่ย เอามาชาร์จตรงนี้เนาะ แปดแสนเหรอ แปดแสนใช่ไหม สมมุติว่าเราใส่ข้างหลัง อ่า เราทำยังไง นะ มันใช้ยังไงเอ่ย ขอดูแป๊บนึง อ่า control key by jetpack category iron jetpack อ่าฮะ toggle engine กด V hover mode กด G อ่า โอเค ลองกด V ดิ อ่า hover mode กด G นี่เนาะ โอเค แค่นี้เราก็ เราก็บินได้แล้วนะ อ่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้นิ่มมากขนาดนั้นเนาะ เออ ต้องน่าจะต้องอัปเกรดเป็นพวกแบบ jetpack ขั้นอื่นๆอ่ะ ก็คือ เอ่อ จะบอกไงดี ตอนนี้พลังงานมันยังลดเร็วมากอยู่เนาะ เพราะงั้นการอัปเกรด jetpack เป็นขั้นอื่นๆ น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะ อ่ะ แล้วก็ถ้าอัปเกรดเป็น jetpack ขั้นอื่นๆอ่ะ คือมันจะเพิ่มความนิ่มในการใช้ jetpack ด้วยเนาะ โอเค อันนี้คือตัวของพลังงานแล้วก็ jetpack นะ เราอัปเกรดเลยดีไหมประเด็นอะ นั่นสินะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเรื่อง Jetpack ให้ให้ให้จบเลยดีกว่าเนาะ ต่อไปเราต้องการ Golden Jetpack ใช่ไหม ตัวนี้ใช้ Advanced Coil เหมือนเดิม เพราะงั้นเราจะ craft Advanced Coil มาทั้งหมด สิบเอ็ด อัน โอเค สิบเอ็ด อันเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ แล้วก็ตัว Go ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ อ่า เราต้องใช้ตัวนี้ทั้งหมด ห้า อัน โอเค แล้วก็อันนี้หนึ่งอันนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้สองอันนะไม่ใช่ อันนี้ทั้งหมดสองอัน มาสองอัน แล้วก็อัปเกรดเนาะ โอเค Golden Jetpack นะครับ ต่อไปก็เป็น Diamond แล้วเนาะ Diamond แล้วก็ Emerald นะ Golden Jetpack จะเก็บได้ทั้งหมด สิบ ล้านเนาะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดู Golden Jetpack กันดีกว่า ตัวนี้ เราเปิดใช่ไหมกด V แล้วก็กด G ใช่ไหมอ่ะ Hover Mode ก็ ก็ไม่ได้ตกเร็วนะ เออ ถ้าเทียบกับตัว Iron Hover Mode ถือว่าไม่ได้ตกเร็วมากนะ ถือว่าดีเลย โอเค เวลาเราลงก็กด Shift ปุ๊บ อ่า เอ้ย ไม่แย่ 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 Diamond ไหม Diamond สักทีไหมเดี๋ยวนะ เราลองดูดิ Diamond craft ยากปะเอ้ย ไม่ ไม่ยาก โอเค ต้องการตัวนี้ เราขาด redstone โอเค redstone หมด อ่า redstone หมด มา Diamond เราต้องการตัวนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด อัน โอเค มีของพอปะเนี่ย ประเด็นอะ อ่ะ แล้วก็ อ่า ครับ ตัวเอ้ย diamond ไม่พอจริงด้วย นั่นไง นั่นไง แตก เฮ้ย มีอยู่ โอเค ไม่แตก ไม่แตก ตรงมาแตกอะไรไร้สาระ โอเค ได้ดิวะ มันต้องได้ดิวะ เราจะ craft ตัวนี้มาทั้งหมด เอ่อ ห้าอัน อ่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกสองอัน มา แล้วก็ Diamond Jetpack อ่า Diamond Jetpack เนาะ ส่วน Emerald เนี่ย Emerald เรามีเท่าไหร่ Emerald น่าจะตึงมืออยู่นะ ได้ปะ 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 Emerald Jetpack ขอดูหน่อย Emerald Jetpack อ่า เดี๋ยวนะ Emerald Jetpack เนาะ อ่ะ อันนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด อัน ปึ๊บ แล้วก็ ครับ อันนี้ทั้งหมด สาม อันใช่ไหม ไม่ดิ อันนี้ ห้า โอเค เราไม่มีอันนี้แล้วปะ เราไม่มีตัวของ เอ่อ อะไรนะ Furnace ใช่ Furnace โอเค เรา craft Furnace เพิ่มอีก สอง อัน มา ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ craft ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เรามีอันนี้ ห้า อันใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรา craft อะไรไปแล้วบ้าง อ่า โอเค เรายังไม่ได้ craft อะไรเนาะ อ่า เรา craft อ่า ตัวนี้ทั้งหมด สอง อัน อ่าฮะ แล้วก็ craft ตัวนี้อันหนึ่งเนาะ แล้วก็อัปเกรดเป็น Emerald Jetpack นะครับ Emerald Jetpack เนี่ย เอ่อ อัปเกรดไม่ได้แล้วนะ ก็คือเป็นขั้นสุดของ Jetpack แล้วเนาะ เพราะงั้นก็คือ เอ่อ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือสุดแล้ว โอเค อันนี้คือสุดแล้ว เพราะงั้นเราจะใส่ ไว้ข้างหลังเดี๋ยวนะ ขอชาร์จไฟก่อนดีกว่า อ่ะ ชาร์จไฟก่อน อู้ diamond เราหมดแล้วอ่ะ ใส่ไป ใส่ไป โอเค ใส่ไป ปึ๊บ นี่เนาะ เราชาร์จ ตอนนี้หนึ่งล้านนะ ความเร็วในการชาร์จมันอาจจะช้านิดหนึ่งเนาะ อาจจะต้องรอเวลา อ่ะ จริงๆมันไม่ได้ชาร์จช้าหรอก แค่ว่า อ่า เครื่องผลิตไฟเราเนี่ยมันช้าเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรา เรา เราจะเอาออกมาก่อน ลองใส่ดูแล้วเดี๋ยวลองบินดูนะ อ่ะ ไป เห็นไหม แทบไม่ตกเลยเนาะ โหมด hover คือแทบ แทบไม่ตกแล้วเนาะ โอเค คราวนี้เราก็บินได้แล้วนะ อาจจะแบบไม่เชิงว่าบินได้ไม่จำกัดเนาะ แต่ก็คือถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ สำหรับการเล่นเกาะลอยฟ้าแล้วบินได้เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ นี่นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เฮ้ย มีสัตว์เกิดอะไรเนี่ย อีกา เก็บ เก็บได้ไหม แล้วฆ่าแล้วเราจะได้อะไร ลองฆ่าดูดิ ปึ๊บ อ๋อ ได้แค่เวล อันนี้ของมอดไอ้นี่เนาะ อ่ะ ฆ่าไป ช่างมันนะ อ่ะ โอเค อุ้ย บินเร็วมาก ขอปิดก่อน อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ เราก็ได้ jetpack แล้วเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย